อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาด ในการรับชมข้อมูลนะครับ สวัสดีครับ ผมแอดผัดหมี่โคราชนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ สูตร10ล่าง สูตรหน่วยล่าง แล้วก็พร้อมสรุปเลยนะครับ แต่ว่าสูตรไหนเข้าก็ ย้อนกลับไป ดูวิธีทำนะครับ มีเข้า10ล่าง1สูตร แล้วก็หน่วยล่างก็1สูตร ก็ลงวิธีให้ไว้ให้แล้ว อันนี้เป็นการ หาสูตรใหม่นะครับ เพื่อเอามาผสมกับสูตรเก่า แล้วเราหารวมกันนะครับแล้วมานับเด่นใหม่อีกทีหนึ่ง แต่ งวด ใหม่นี้ทั้งบนทั้งล่างผมจะไม่ ทำเลขดับให้แล้วนะครับ เพราะว่าผม ดับหลุดทำ ดับบนหลุดมา2วันแล้ว แต่ว่าดับล่างก็ยังเข้าอยู่ แต่ว่าผมตัดสินใจว่าผมจะไม่ทำสูตรดับ แต่ ผมว่าผมจะแนะนำ ถ้าเกิดว่าอยากจะดับจริงๆ เดี๋ยวผมจะมีในคลิปนี้ผมจะ เอาเทคนิคที่ผมใช้อยู่นะครับ มาแนะนำ เดี๋ยวแต่เราไปดูชมคลิป กันก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันที่หลัก10ล่างนะครับ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะครับ หลัก10ล่าง ทั้งหมด 228 สูตรที่ผมหาปกตินะครับ ในนี้มันก็จะมีสูตรเก่าที่มันเดินจากงวดที่แล้วอยู่ด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าสูตรไหนนะครับ ผมจะทำการหาทั้งหมดเลย 228 สูตรแล้ว มันได้ทั้งหมด 10 ล่างทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 สูตรนะครับ งวดนี้ผมจะไม่ได้ทำสูตรให้ชมนะครับ คือผมจะ นับคะแนนเด่นเอาเลย นี่ครับ หลัก10ล่าง เอามาดูสูตร A ครับ ทางเลขแบบนี้ ยังไม่แน่นอนนะครับ เนี่ยที่ผมทำไว้เนี่ย1มา1แล้วก็มา4อันนี้ก็ไม่แน่นอนครับ ทิศทางยังไม่แน่นอน ผมก็ ยังไม่เอาไว้นะครับ ยังไม่เอาทำเป็นเด่นนะครับ มาดูสูตร B ต่อนะครับ10ล่างนะครับ1 1 4 เนี่ยครับ ที่ผมแนะนำในงวดที่แล้วคือ มันมาครับ1แล้วก็มา4มันเป็นกำลังจะเข้าสู่ แนวดิ่งครับตรงๆนะครับ8ผมก็จะมาใส่เป็น 8x นะครับ10ล่าง มาดูสูตร C ครับ1 1 4ทิศทางอันนี้ก็ยังไม่แน่นอนครับว่ามันจะไปทางไหน แล้วก็สูตร D นะครับ1 1 4มาแนวดิ่งครับ2งวดครับ1 1กับ4ต่อไปก็ต้องเป็น 9x นะครับ ต่อไปเป็นสูตร E นะครับ1 1 4อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไป6หรือไป1นะครับทิศทางยัง ไม่คงที่นะครับ ต่อไปสูตร F นะครับ1 1 4ก็ยังไม่คงที่ครับ ผมก็เลยไม่เอาจับดึงมานะครับ ต่อไปเป็นสูตร G นะครับ1 1 4แนวดิ่งครับ1กับ4ต่อไปก็ต้องเป็น ความน่าจะเป็นก็คือ9นะครับ 9x ผมก็จะมาลงไว้ มาดูสูตร H นะครับ1 1 4สูตรนี้ครับมีความน่าจะเป็นสูงกว่าสูตรอื่นๆเลย เพราะว่ามันสลับมา1 2 3 3งวดครับที่แล้วมามันมีแค่2นะครับเนี่ยครับแนวดิ่งมันมีแค่2ความน่าจะเป็นสูตร H มันเลยมีค่าที่ดีมากที่สุดครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ย1 10ล่างนะครับ10ล่างนะแล้วก็4นะครับ ขวาซ้ายขวาซ้าย ต่อไปสูตร I นะครับ1 1 4อันนี้ก็ มีความน่าจะเป็นสูงเหมือนกันครับ3เนี่ย ขวาซ้ายขวา แล้วก็มาน่าจะมาซ้ายอีก1กับ3นะครับน่าลุ้นต่อไปสูตร J 1 1 4แนวดิ่งครับ ผมก็ดึงมาครับ5ครับเป็นหลัก10บน มี8มี9มี9มี1มี3มี5เอามาดูวิธีดับนะครับก็คือ อันนี้ดับเฉพาะหลัก10ล่างกันนะครับ ตัวเลขสมมุติว่าเราวิเคราะห์แล้วว่าเราเอาตามหลักที่เราคิดเลยนะครับเราต้องมีจุดยืนนะครับ สมมุติว่าสูตร ในเนี่ยเราทำเด่นออกมาได้มี8มี9มี1มี3แล้วให้เรานับดูนะครับว่า ในจำนวนเนี่ยครับเลขตัวไหนมันหายไปก็ตัวนั้นก็จะมีโอกาสมาน้อย หรือไม่มาเลย นะครับ0หายนะครับ0ไม่มี1มี2หาย3 4หาย5มี6หาย7หาย ไอตัวที่มันหายไปนะครับมีโอกาสจะไม่มานะครับ เพราะว่าเราทำเด่นออกมาแล้วมันได้เท่านี้ครับที่ว่าเราทำมา ถ้าว่าเราจะยึดดับนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ หลัก หน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่าง16 มิถุนายน 2564นะครับหลักหน่วยล่าง อ๋อเมื่อกี้เดี๋ยวผมลืมเอาใหม่ เมื่อกี้ผมลืม10ล่างนะครับ หลัก10ล่างเมื่อกี้ผมลืมนะครับว่า เด่นหลัก10ล่างเนี่ยอีกวิธีหนึ่งว่า จำนวนคู่ที่ว่าเนี่ยครับคู่ไทยเนี่ย สมมุติว่า05นะครับ05มีทั้งหมด2คู่นะครับ1 2 05มี2 16นะครับ16 16มี2 27นะครับ27 27ก็มี2 38นะครับ38ก็มี2 49 49ก็มี2จำนวนมันเท่ากันครับมันเลยวัดค่าไม่ได้ครับ มันเลยวัดค่าไม่ได้ว่าตัวเลขไหนมีค่าที่ดีที่สุด ผมก็เลยเอาแนวทางนะครับ แนวทางที่ผม บอกไปเมื่อกี้วิธีทำนะครับวิธีคิดเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับต่อไปหลักหน่วยล่างนะครับ สูตร A 8 4 5 5สูตร A ก็น่าลุ้นนะครับเดินมา3งวดเป็นแบบคงกำลังคงที่ของมันเลย ขวาซ้ายขวาแล้วก็น่าจะมาซ้ายอีก x 5นะครับ สูตร B ความคงที่ก็ยังไม่ค่อย แน่นอนนะครับ ไม่รู้จะไป5หรือ0ดี ต่อไปสูตร C 8 4 5นี่ครับ8 4 5ความน่าจะเป็นก็คือ6แนวดิ่งนะครับ จะจับลงมา x 6 8 4 5เนี่ยครับ38 49 50 61ไอ้2ตัวเนี่ย มันคนละสูตรกันนะครับ คนละสูตรกันแต่ตัวเลขได้เหมือนกัน ต่อไปสูตร E 8 4 5 3ความน่าจะเป็นก็คือ3นะครับ แนวดิ่งเลย ต่อไปสูตร F 8 4 5 8 2 0นะครับที่น่าลุ้นมี5กับ8 5กับ8นะครับเพราะมันเดิน3นะครับขวาซ้าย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 5กับ8น่าลุ้นนะครับ ต่อไป3สูตร G นะครับ3 8 4 8 4 5ทิศทางการเดินของเลขก็ยังไม่คงที่ครับไม่รู้จะไป6หรือไป1ดี ทีนี้นะครับ จำนวนคู่เนี่ยคู่ไหนมันหายไปครับสูตรคู่ไทย05มี16มี27ไม่มี27ไม่มีมันก็เลย โอกาสที่มันจะมาก็คือน้อยมากครับ27นะครับหลักหน่วยล่างนะครับ38มีนี่38 49ก็หายไปนะครับ สูตรคู่ไทยครับสูตร27กับ49หายนะครับ มีโอกาสมาน้อยครับ เอาตามหลัก ที่ผมทำนะครับ ตามแนวคิดที่ผมทำก็คือ27กับ49ไม่น่าจะมาหน่วยล่าง แล้วทีนี้ เรามานับคู่ดูครับว่าภายในจำนวน คู่เนี่ยในนี้มันคู่ไหนมันมาเยอะ05มี2มี2นะครับ16มีกี่คู่16 16 16มี3 38นะครับ38 83มี2เท่ากันกับ50แต่จำนวนที่มากที่สุดก็คือ61 61 61 3นะครับเพราะฉะนั้น หลักหน่วยล่างรัฐบาล25 16 มิถุนา2564นะครับ เน้นไปเลยครับ1กับ6ครับ แต่มันจะ เลข6มันจะมีโอกาสมากกว่าเลข1ครับ หน่วยล่างนะครับ เหมือนเดิมนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับ สมมติว่าเราจะทำดับล่างทุกหลักนะครับ ดับล่างทุกหลักเลย เราก็มานับตัวเด่นในนี้ครับนี่ เลขว่าเลขไหนมันหายไปครับ0ไม่มี0ไม่มีเลย1มี2 2หาย4หาย7หาย เพราะฉะนั้น0 2 4 7 ดับล่างทุกหลักนะครับถ้าจะใช้นะครับ ดับล่างทุกหลัก0 2 4 7ทีนี้เรามาดูนะครับว่าเด่น10ล่าง เด่น10ล่างที่ผมทำไว้นะครับชนที่เลข9นะครับเนี่ย10ล่างชนที่เลข9หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่าง หลักหน่วยล่างชนที่เลข6เพราะฉะนั้น ตัวเลขที่ น่าจะฟัน ธงก็คือ ชุดเดียวนะครับก็คือ96เลย เนี่ยครับเพราะว่ามันชนหลัก10นี่ชนหลักหน่วยเป็น96ครับน่าลุ้นครับ ห้ามตัดเลยนะครับ2ตัวนี้ เราไปดูสรุปกันครับ16 มิถุนายน 2564 อ.พันมีโคราชสรุปล่างรัฐบาลผมลืมบอกไปนะครับว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เป็น บิ๊กโคราชครับ ช่อง YouTube นะครับบิ๊กโคราช สรุปล่างนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ10ล่างที่ผมทำไว้เมื่อกี้นะครับกับหน่วยล่าง10ล่างมี8 9 1 3 5หน่วยล่างมี5 6 3 8ทีนี้เราก็มาจับครับ8 5นี่ครับ8 5 8 6นี่ครับ แล้วก็8 3นี่ครับแล้วก็8 8นี่ตามลำดับเลยนะครับ ตามลำดับเลยนะครับ นี่9 5 9 6 9 9 3 9 8เนี่ยครับ ทำออกมานะครับไล่ไปทีนะครับเอา10ไปบวกหน่วยนะครับ มันก็ได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 4 20 ชุดนะครับ20ชุดนี้เป็นชุดตรงนะครับไม่ต้องกลับ ทีนี้ ไอ้งวดเมื่อกี้นะครับ สูตรไอ้หน่วยล่างที่ผมบอกว่า16นะครับ นี่ครับ เลข6หน่วยล่างมันมีโอกาสมากกว่าเลข1นะครับ ก็เลยต้องจับเด่นที่ว่าหลักหน่วยล่าง6นะครับ เพราะทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับเลข คู่ไทยนะครับ16มันมีมากที่สุดนะครับ มันก็เลยเด่นที่สุดก็เลยชนะต้องจับที่เลข6กับเลข1นะครับ ก็จะได้8 6 9 6 1 6 3 6 5 6 10ล่างครับเลข1ก็เป็น1 1 5 1 6 1 3 1 8 ถ้าฟันธงตัวเดียวนะครับ อันนี้ที่คัดแล้วก็มีเอาที่พ่อมี1กับมี1กับ6นะครับก็1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุด นะครับ8ชุดตรงแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบ เน้นๆเลยคือ96นะครับ96นะครับ โอเคครับ งวดวันที่16มิถุนายน2564ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิปสรุปบนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ